คุณบีคะ
เสียงคุณคิวปิดแปลกๆไปป่ะครับเนี่ย
สัญญาณไม่ค่อยดี เอาแค่ฟังรู้เรื่องก็พอค่ะ
โอเคครับ
หลังจากกินแซนด์วิชเสร็จแล้ว ให้ทำความสะอาดนิ้วด้วยการเลีย เลียเลยสิคะ นี่แหละ วิธีการทานอาหารแบบ elite
ตัวเองทิชชู่ไหมอะ
ไม่ได้ต้องเลียเท่านั้นตัวเองไฮโซกินกันแบบนี้ เลียเลยตัวเอง
เลีย
เลียเลยครับโอ้โหไฮโซมากครับ ไฮโซไฮโซ
ผมว่าแค่นั้นไม่พอนะครับ
สโคน ต้องกินทั้งลูกนะคะ ไข่ต้มในงานแต่งค่ะ
ต้องกินทั้งหมดคำแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
คุณบีคะ
แบบนั้นจะไป work ได้ไง ถ้าติดคอให้คุณผู้หญิงรีบดื่มชา แต่ห้ามเป่านะคะ และดื่มรวดเดียวหมด
ที่รักกินเข้าไปเลยไม่ต้องเป่าเลยนะกินเข้าไปเลย
ร้อนนะที่รักกินเป็นจริงปะเนี่ย คุณค่าเสียหายหมดแล้วค่ะคุณลูกค้า ที่รักที่รักกินเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ย
เป็นสิที่รักเขากินเป็นจริงๆนะ เขา จริงๆแล้วเขากินไม่เป็นหรอกที่รักเขาขอโทษ
เอ้าแล้วที่รักมาโกหกเขาทำไมเนี่ย
ก็เขาอยากพาตัวเองมาที่ร้านเนี้ยแล้วคราวที่แล้วที่เรามาเราก็โดนดูถูกไม่ให้เข้าร้านพอคราวนี้เราได้เข้ามาเขาก็ดันทำพังให้คนอื่นมาดูถูกเราอีกอะเขาขอโทษนะตัวเองเขาขอโทษ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย กินไม่เป็นแล้วไงอ่ะ ก็เรารวยอ่ะเราจะทำอะไรก็ได้ น้องคะ กระเป๋าที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวพี่เหมาเอง เธอมีเงินจ่ายแล้วใช่ไหมอะ
สบายมากที่รัก ลืมไปเลยว่ารวยไง
น้องคะ ส่งกระเป๋าทั้งหมดเนี่ยกลับบ้านพี่ได้เลย พี่เหมา
จืดถอนกำลังก่อนเดี๋ยวเรากลับไปตั้งหลักใหม่ที่ออฟฟิศ
รักอ่ะ
รักเขาโต
ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
ใช่ไหมใช่ไหม